อืม
กล้องนี้ก็มีนะไอ้เล สองตาได้ปะ
อืม
เรียกคนละ
น้ำมันหกแป๊บหนึ่งนะ น้ำมันมันเยอะ วันนี้เราก็จะมากินอะไรตอนเย็น ต้มข้าวเปียก เมื่อกี้มีคนโมโหด้วยอ่ะ
โอ้โหนี่คอมเป็นไรไม่รู้โอ้โห
<laughs> พอก่อนเดี๋ยวเผ็ด เมื่อกี้มีคนโมโห คิดในใจสงสัยคอมโน้ตบุ๊กจะพัง
จะพังแล้วเมื่อกี้จะพังแล้ว
อันนี้คือน้ำตาลใส่ลงไป ชีวิตติดหวาน
พอ
พอก่อน เอ๊ะมีเสียงอะไรมาประแดมประแดมบอกว่าพอ เราจะมาปรุงข้าวเปียกกัน โอ้เผ็ดไหมเนี่ย
สีสัน
สีน่ากิน ชิมก่อน
แก
อร่อย น้ำปลาไม่ต้อง ขอน้ำตาลนิดนึงแล้วกัน
โอ้โหน้ำตาลเนี่ย อันนี้เน้นเครื่องนะ
ในนี้ก็ ลูกชิ้นอยู่ข้างล่าง
โอเคเดี๋ยวจัด
10 ลูก ชิมก่อนนะ
อันนี้เธอปาดหรือยัง
ฉีกแบบนี้เลยแล้วกัน
โอ้ หอมเจียวนี่อร่อยนะ นี่ชอบมากเลยนะ
หอมเจียวสำเร็จรูปตาไล่
ใช่
ไล่หลายๆคลิป พอพอ
โซยเลยจ้า
กินเลย
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้ววะ
ไหน ตอนนี้เวลาทุ่ม 13ไหนว่าจะลดน้ำหนักไง
ขาดอะไรปะอย่าบอกนะขาดหวานไม่ให้แล้ว อย่า น้ำปลา
ทำไมอ่ะ ขาดหวานอ่ะ หมู
เน้นเคี่ยง
อร่อย มันขาดไปหน่อยนะ
ขาดอะไรวะ
ขาดหวาน
พอแล้ว
หอมเจียวเน้นๆ
มีสองกล้องนะ
อร่อยมาก นัว
ก็ทำเองเนาะก็อร่อยอยู่แล้วใช่ป่ะ
ชูรสครึ่งกระปุก <laughs> เปล่าก่อน
สูดเลย
ไม่ได้มันจะพอง
เอาเส้นออกจมูก โอ้โห
<laughs> Very good.
ไอ้หมูสับใส่เยอะป่ะ
เยอะ หมูมันน้อยเหรอ
อืม
มันก็รักหมูนี้มาอีก
โอ้โหพอแล้ว
จะกินไหม
กินเดี๋ยวรอกินเดี๋ยวถ่ายเสร็จก่อน
อืมอร่อย
ยั่วๆก่อน กล้องนี้ก็มีนะไอ้ยเล สองตาได้ป่ะ
อืม
เลคนละกัน อันนี้มายั่วน้ำลาย
อร่อย
กลางดึกนะ
ไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
เออไม่ต้องพูด
อืม มื้อแรกอะเนี่ย มันขาดอะไรไปนะ
ไม่รู้นะตัวเองทำ
หมูตอนใหญ่ๆ อืม
ซดน้ำหน่อย
หนู อืม อร่อย
ดูดิโอ้โห
ชิมก่อน มันยังไม่ กลมกล่อมนะ
กูว่าปรุงไปปรุงมาเพี้ยนแน่นอนรสชาตินะ
เอาอีกนิดนึง นิดนึง
ตายตายตาย
อะไรหลุด
หลุดปาก เออนี่แหละชีวิตจริงชีวิตจริงต้องเป็นอย่างนี้เออ
อืม อะไรหลุดเมื่อกี้ น่าเกลียด
ไม่ตัดออกนะ
ตัดออก
ไม่
อืม
คำโตๆเด้ เดี๋ยวเราจะกินแล้ว
<laughs> เอาทำไมมันมืดอ่ะ
ไม่ได้มืด หืม
อืม
ไปเอา ฝาก
อร่อย อืม ถ้าใครชอบคลิปนี้ขอ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ ฝากช่องปักหมุดกินเที่ยวด้วยนะคะ ไว้เจอคลิปใหม่นะ บ๊ายบาย